มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ให้มาแล้วเลขน่าลุ้น เจ้าพ่อปากแดงแนวทาง หนึ่ง ตุลาคม สำหรับการออกรางวัล งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ นักเสี่ยงโชคคนรักเลขต่างๆ ใช้ความเชื่อส่วนบุคคลในการแสวงหานำโชคค่ะ สถานที่ต่างๆที่มีชื่อซึ่งก็มีเลขจากหลากหลายนะคะ อาทิเช่น ธูปมงคล เลขหางประทัด เลขจากอ่างน้ำมนต์ แล้วก็เลขจากเหตุอัศจรรย์ต่างๆ เป็นต้นค่ะ สำหรับคอเลขนะคะ คนใดที่พลาดโชครับรางวัลงวดที่แล้ว อย่าเพิ่งท้อนะคะ สำหรับการประกาศรางวัล หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะถึงนี้ มีการเปิดเผยตำราให้โชคอยู่ทุกงวดค่ะ ล่าสุดเจ้าพ่อปากแดงออกมาเปิดโพย ให้นักเสี่ยงโชคได้ตามกันแล้วนะคะ มีเลขไหนบ้างไปดูกันค่ะ เลขเด็ดเจ้าพ่อปากแดงงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่น สี่ และ หกหนึ่งห้า เลขหนึ่งเด่นนะคะ เลขรอง ห้า เลขสองตัว หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าหกหกห้า ห้าเก้าเก้าห้า เลขท้ายสามตัว เจ็ดหนึ่งสอง และ สี่เก้าห้า ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ